สวัสดีค่ะ
ตั้ง
สวัสดีช่องพาย เลิศลักษณ์นะคะ วันนี้ผู้บ่าวจะไปส่งผู้สาวอุ้มบุญแก้มป่องนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี สวัสดีทุกคนด้วยค่ะเด้อ
สวัสดีแม่แม่เอฟ
วันนี้อยู่กับช่อง
ซี ทุกๆท่านนะคะ
ทางอุ้มบุญไปแล้ว
ไปแล้วผู้บ่าวจะส่งผู้สาวนะคะ
มื้อนี้พี่ พี่อุ่นสิพากลับบ้านค่ะ
ไปส่งสาวไปลูกไปกลับบ้านเฮาไป
พอไปหาปลาตัวมาไง พี่อุ่นพากลับแล้ว
พ่ออูดยังไม่มาแต่ใส่มองนะคะ
เมื่อบ้านแล้ว
พี่เลิศลักษณ์ก็จะไปส่งน้องอุ้มบุญนะคะ
โอ้ย
มามาลูกมา เดินตามดักสาวสาว
กลับบ้านแล้ว เฮ้ยมื้อนี้ผู้บ่าวมาส่งค่ะมื้อนี้ พี่ปีบ่ได้มาส่งผู้บ่าวมาส่งเด้อ
วันนี้พี่เลิศลักษณ์ไปส่งสาวอุ้มบุญนะคะ ไม่รู้จะส่งยังไงนะคะจะเห็นหญ้าแล้วก็จะแหวนะคะ
เบิ่งเบิ่งบ้านต่อไป
แวะแวะข้างทาง
บรรยายบ่ถือค่ะคุณ ดากผู้ใดน้อมาใหญ่แต่น้อสองดากแม่
มาลูกมาพี่มาพี่มาลูกมามามา
พี่เลิศลักเอ้ยพี่เลิศลักแวะข้างทางเลยเด้อ
มาลูกมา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 หาแม่มาลูกมา ขอซิมแน่จะค่ำหนึ่ง
บ่มาน้ำ
มาลูกมามามา
บ่อยากบ่อยากไปน้ำผู้สาว แวะข้างทางแล้ว
พ่อผู้บ่าวกับผู้บ่าวควมกิน จับหางลูกจับหาง
ส่งสาวส่งสาวกลับบ้านค่ะมื้อนี้
มื่อนี้ส่งสาวกลับบ้านแวะเล่นน้ำผู้สาวก่อนบ่ฮู้ว่าสิไปทางไหนเด้อค่ะนี่ สงสัยจะ
นี่ผูกข้างเสานี่ก็ได้เสากลางเห็นไหม
ผูกตรงไหนแม่ค่ายอู้
ผูกเสากลางนี่
ตูดตูดหนูหนูทำไมมีแต่ กลมๆอ่องป่องเอ่งแป่งอย่างนี้ตะปุอิตะปิ
นี่พี่เดือดรักมาส่งหอดบ้านเลยค่ะหอดหมองนอน อืมผูกนี้ละผูกกลางนี่
หมังนอน ตรงนี้ตรงที่นอนของสาวอุ้มบุญ
ถ้าใส่ผมเป็นนักพี่น้อง
ไม่ถอยค่ะ ไม่ถอยนะคะพ่ออูดได้ปลาเยอะไหม ไปดูปลาพ่ออูดก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง ไหนพี่ป้ายปลา
มาดูปลาค่ะ
โอ้โห ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ
ไปหาปลาพ่อไปหาปลาค่ะมันนี้
พ่ออูดไปหาปลานะคะ
ได้บ่ไปหากับผู้ใดหากับพี่ไป
หากับพี่ป้าย
เลือยอดเลือยอดเด้อยอด
หนูหนูจะไปไหนลูก
อย่ามาเอาปลามาเอาปลาแล้วถุงยางมาไปแม่สาวให้แม่อุ่น
พี่เลิศรักจะมาเอาปลาใช่ไหม
นี่เดี๋ยวถุงยางถุงนี้
ทำไมจะไปบอกแม่ฟ้าใสใช่ไหมว่ามาส่งน้องอุ้มบุญแล้ว ดูนะคะ จะมาบอกแม่ฟ้าใสนะคะ ว่ามาส่งน้องอุ้มบุญแล้วนะคะ ดูดูนึกว่าแม่เจ้าของ
มาส่งมันมาส่ง
ค่ะ มาส่งน้องอุ้มบุญแล้วนะคะ แม่ฟ้าใส เลิศรักมาบอก
มามา
เขามาบอกแม่ฟ้าใสว่ามาส่งน้องอุ้มบุญแล้ว ส่งสาวอุ้มบุญเสร็จแล้วก็มาบอกแม่นะคะ ว่ามาส่งถึงที่แล้วค่ะ
นี่
แล้วก็จะกลับบ้านนะคะ
แม่เลิศรักค่ะแม่บ้านใจดี อ้าวนี่ของฝากเด้อขอบคุณมาส่ง
โอ้ขอบคุณมากๆนะคะพ่ออูดนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
มาส่ง
ขอบคุณ
ครับก็เร็ว
มาส่งน้องอุ้มขอบคุณ
ครับก็ลูกสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
หลาย
ครับเร็วครับ
สวัสดีครับเร็วๆสวัสดีครับ
ๆเออพี่อุ่นพาน้องอุ่นมาเออพาน้องอุ้ม
<laughs> โอ้ขอโทษด้วยค่ะติงว่าดังเป็นน้อยแม่ค่ายว่าผิดค่ะ
พาน้องอุ้มมาส่ง
พูดผิดค่ะ
อ่ะไปไปปิ้งโอ้อิ่มนึงนี่ละ
จ้าขอบคุณมากๆนะคะของฝาก
ต้ม ต้มใส่น้ำหลายๆ
แม่ค่ายบอกว่าต้มใส่น้ำเยอะๆนะคะ
ต้มใส่น้ำหลายๆมันจะได้ไหล
มาไหม
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ที่โรงเรียนนะคะ อนุบาลนะคะ
ต้องไปไปกับพ่ออุดสิ มีตังก็ไป
เนี่ยครับผมปะปะมา ก็ มาแต่ส่งสาวเมืองก็จะเดินกลับบ้านครับ หนุ่มหล่อของเราก็จะเดินกลับบ้านครับผม เลิศมานี่มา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 ลงมามา เลิศ มานี่ลงมา มานี่มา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  มาเร็ว มา วันนี้เรียนพิเศษจบแล้วครับผมพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ ช่วยช่างตกงานนะครับ มาลงมา มา มานี่ ไปขโมยหญ้าเขากินอีกแล้วครับ ผู้บ่าวจังได้ผู้บ่าวกินเก่งแท้ มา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 ลูกไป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  มานี่ บาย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 ก็เลยวนบายบาย วน วนบายบาย บายบายเออบาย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 ดี ห้าวแล้วครับเริ่มห้าวแล้วมานี่ โอเค ได้ยินเสียงรถที่แม่ขับมานะครับผมจะได้ยินเสียงรถมามานี่ ของเขาของเขาลูกไม่ของเขากินเอาอยู่บ้านหรือกินเอาอยู่บ้าน มาเร็ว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  มานี่มานี่ มานี่โอ้เด็กหน่อยขี้ดื้อดีครับ มาของเพิ่นมาลูกมา ของเพิ่น
ได้ยินเสียงรถแม่จะวิ่งตามแม่ไหมเนี่ย
วิ่งตามแม่ไหมครับ
อ่ะแล้วลักขี่มอเตอร์ไซค์เร็วเร็วเร็ว
ไป
ขี่มอเตอร์ไซค์เร็วๆมามามาขี่มอเตอร์ไซค์กับแม่
<laughs> ไปลูกก้อย ไป ได้ยินเสียงแม่ครับรถมอเตอร์ไซค์มานี่รีบวิ่งไปหาเลยครับ ไปแล้ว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  เลิศ ไปลูกก้อย หาพี่อุ่นน้ำ เห็น ไป มานี่ นี่ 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 นี่ดูครับดู ถึงทางเข้าบ้านแล้ว ถึงทางเข้าบ้านแล้วครับอือ อือ อุ้ย ได้หญ้ากลางทางครับได้หญ้ากลางทาง ฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปไหนนั่นทางกลับบ้านฝั่งนี้ ฝั่งนี้มานี่เลิศ ทางกลับบ้านอยู่ฝั่งนี้ลูกมามามา มานี่เร็ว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  เร็ว มาเร็ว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  ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว อะบ่แม่นนั่น โอ้ แวะเข้ากอไผ่เลย ขอแวะกินสักนิดนึง มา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 ไปไปอาบน้ำนอน ไปมานี่เลิศรักมานี่อ่ะเลิศรัก โอ้เด็กขี้ดื้อครับเรียกไม่ยอมมาเลย เลิศครับ เลิศครับ เออ มา มานี่เลย มานี่มานี่เร็วเร็วมานี่มานี่เร็วเร็ว เอาเลยนี่ ของหนูเอง ตามใจเลยลูก ไม่ลาไม่ไกลลูกไม่ลาไม่ไกล เนี่ยครับผม ก็จะถึงบ้านแล้วก็จะลีลานิดนึงครับลีลานิดนึง ยังไม่อยากเข้าบ้านเท่าไหร่นะครับ ก็จะลีลานิดนึงนะครับ ไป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  ไป ไปลูกไปไปอาบน้ำไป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  มา โอ้ยเนาะ ลูกไป ครับถึงนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะครับ ก็กำลังจะไป เขาจะเดินไปไหนครับนี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่รู้จะเดินไปไหนโอ้แวะ แวะกินสับปะรดสักนิดนึง แวะกินสับปะรดสักนิดนึงครับ ไปมานี่มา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 นี่ก่อนไป ไปเอาของไว้ก่อนไป ดูครับหอบสับปะรดไปกินเอง คนหิวอ่ะพี่อ้นหอบมากินเองเลยดีกว่าเฮ้า นิ่ง หอบมากินเองเลยดีกว่าครับ เราจะเก็บโซ่ไว้เลย โอเคครับเก็บมา เก็บหอบมา หอบมา เก็บมาไว้ที่เดิมลูกมาไว้ที่เดิมเก็บมาไว้ที่เดิม ดูหอบยามาครับ หอบมา หอบมามามาเก็บมาเก็บมานี่มานี่อยู่นี่อยู่นี่ เพื่อนอยู่นี่ลูกเพื่อนอยู่นี่ อ่าโอเคครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลาย เลิศลักษณ์ด้วยนะครับผม ก็หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ นะครับ ก็ ขอบคุณ แม่แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมไม่ ก็ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับที่คอยให้คำแนะนำดีๆคอยให้กำลังใจกับพวกเราชาวช้างนะครับผมก็ขอบคุณพี่เสือพี่สิงห์นะครับ ที่ได้ทำช่อง YouTube ให้กับน้องเลิศลักษณ์นะครับผมก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ เลิศลักษณ์ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับครับก็เร็วลูกครับก็เร็ว ครับก็เร็ว ครับ ครับก็เร็วครับก่อนครับยังไงครับ สวัสดีครับก็เร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับดีๆลูกสวัสดีครับรอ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  ครับ ครับก็เร็ว โอ้ ทั้งครับทั้งกินครับ ขอบคุณครับ ถือไปไหนลูกถือกันมา ถือกันมานี่ ถือมา เอา ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ